อาจารย์ครับ อาร์ ที เอส สิบเจ็ด ของอาจารย์คงไม่มีอะไรที่ precise ขนาดนี้
คือมีมากไว้ ถ้าไม่เกินไปจริงๆเนี่ยไม่มีปัญหา
ครับ
อ่าฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกินสะสมไว้กินเผื่อไว้
ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ได้
เช้า สอง เย็น สอง แล้ว
ใช่เผื่อไว้
ต้องตรง อย่างเมื่อกี้ที่ถาม
ไม่ต้อง
ไม่ตรง
ต้องตรงเวลาไหม
ไม่ตรงอะครับ
จะไม่จำเป็นต้องตรง
เออเพราะทำไม เพราะทำไมเรา
ขอให้ขอให้กินช่วงระยะเวลาห่างกันพอสมควรอย่าไปกิน
อา ต่อกัน
ต่อต่อกันอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็อาจจะทิ้งช่วงวันตอนท้ายๆของวัน
อืม
มันอาจจะมี ที เอส สิบเจ็ด น้อยเกินไปหรือเปล่าอันนี้แต่ว่าไม่มีความจำเป็นต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะขอเพียงทานให้ห่างกันพอสมควรแล้วก็เวลาท้องว่าง
ครับ ครับ ถ้าลืมอะครับอาจารย์
เพื่อให้ดูดซึมได้สารเนี่ย
วันนี้เนี่ยทำให้ที่อาจารย์กนิกาพูดให้เกิดความเข้าใจ
เออครับ
เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาไปรับยา antibiotic เนี่ยนะคะหมอเขาจะบอกเลยว่าขอให้กินในเวลาที่ใกล้เคียงกันของแต่ละวัน
ครับ อ
อื
ื
ม
เขาจะพูดซึ่งทางเราเราก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงจะ
ม
ครับ
เป็นแบบนั้น
ครับ
คือเขาไม่ได้กำหนดเวลากินเรานะ คือมันจะมียา
ครับ
antibiotic บางตัวเนี่ยเราจะกินก่อนอาหารก็ได้หลังอาหารก็ได้ตอนไหนก็ได้หมอเขาไม่ว่า แต่หมอเขาบอกว่าขอกรุณากินในเวลาที่ใกล้เคียงกันทุกวัน
ใกล้เคียง
ครับ
คือไม่ใช่หมายความว่าวันนี้กินเก้าโมงแล้วอีกวันหนึ่งกินสิบเอ็ดโมงหรือว่า
ครับ
อะฮะ
มันกินเจ็ดโมง มันจะไม่ใช่ cycle สิบสองชั่วโมงอย่างที่ว่า
ครับ คือส่วนหนึ่งของบิมก็คือว่าเนื่องจากมันไม่มีผลข้างเคียงใด
ครับ
ค่ะ
อืม
ๆกินเพิ่มไว้ก็ไม่เป็นไร
อ่าฮะ
ครับ
นะอย่างกรณีของแอนตี้ไวรัลนี่มันไม่ได้อะมันมีผลข้างเคียงเยอะไงครับ
เออ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องอย่าให้กินเยอะไป
ครับ
กินให้พอเหมาะให้ออกฤทธิ์ตรงนั้นน่ะแล้วก็ไม่ต้องไปกินสะสมไว้ให้มันเกินเวลา
อา ครับ
เดี๋ยวมันมีการเพิ่มมากเกินไปแล้วก็ผลข้างเคียงมันก็จะเกิด
ค่ะ
ท่านอาจารย์กันที่งานนิดนึงว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่คือเสียใจ
ไอ้ side effect หรือผลข้างเคียงของยาต้านไวรัสเอดส์เท่าที่พบเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อันดับแรกเลยที่พบมากที่สุดคือการเวียนหัวค่ะ
อืม
อันดับแรกคือระยะแรกที่เราให้ไปในช่วงโดยเฉพาะในสัปดาห์แรกหรือวันสองวันแรกเนี่ย
อืม
ครับ
คือเรียกว่าแทบจะเป็นจะตาย คนไข้หลายคนที่
อ๋อ
อืม
หยุดทานยานะคะ
ครับ
คือเขาไม่ไหว
ครับ
คือบางคนนี่คือถ้าไม่ไม่ไม่คิดถึงลูกถึงพ่อถึงแม่ที่รออยู่เนี่ย
คืออยากตายแล้วกันเถอะ
ประมาณว่าไม่เอาละยาต้าน
ตายก็ช่างเถอะ
ตายดีกว่า
เออ ๆดูทรมาน
นะคะคือทรมานเขาบอกว่าเขาเวียนหัวชนิดที่ว่าเดินไม่ได้ลุกไม่ได้เลยก็คลานเอาเอา
ครับ
อันนี้เหมือนกับคนไข้ที่ไม่ยอมคีโมเปล่าคะ
อืม
ทำนอง
เพราะ
อืม
นั้นค่ะทำนองนั้นค่ะ
คีโมก็มี side effect เหมือนกันใช่ไหมครับบางคนก็บอกไม่เอาแล้วไม่คีโมแล้วฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เป็นไงก็ช่าง
มันมันจะมึนหัวค่ะนะคะอาการแรกที่พบก็คือมึนหัว
ครับ
อ่อนเพลีย
ครับ
ท้องเสียปวดศีรษะเป็น
อืม
ท้องเสียด้วยเหรอ
ค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะบางรายนะคะบางรายแต่มันมันอยู่ในในทฤษฎีของของการใช้ยาเลยนะ
อืม
มันเป็น
คะว่า
อืม
side effect ปกติ
side effect ปกติเหล่านี้คือถ้าเกิดขึ้นอย่าได้ตกใจแล้วคุณจะปรับตัวได้ภายในสามเดือน
ครับ อา สามเดือน
แต่กว่าจะถึงสามเดือน
โอ้โฮ
ใช่ไหมคะทรมานนะคะ
อืม
วินัย ต้องร้องคำว่าวินัย
<chuckles>
อืม
ค่ะ
คือคนเราเวลาทำอะไรเนี่ย
ครับ
มันจะมีจุดที่เราเรียกว่า transition เนี่ยนะคะคือจุดเปลี่ยนผ่าน
อืม
ครับ
ค่ะ
จุดเปลี่ยนผ่านเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ชีวิตเราจะมีประสิทธิภาพลดลง
อืม
จริงไหมอาจารย์ครับ
ครับ
เราย้ายบ้านประสิทธิภาพของการใช้ชีวิตก็ลดลงเซเว่นอยู่ไหน
อืม ๆ ๆ
ไปรษณีย์อยู่ไหนอะไรต่างๆเราจะเริ่มมีนะเราย้ายสถานศึกษาเราย้ายที่ทำงานเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนแนวทางการทำงานใหม่
ครับ
นั้นคนเราเนี่ยถ้าเราไม่อดทนกับช่วง transition
ครับ
ไม่อดทนกับช่วงเปลี่ยนผ่าน จะล้มเลิก
อ้อ
และสุดท้ายก็จะสูญเปล่าไปการกินยาต้านเอดส์มันก็เหมือนช่วง transition ของชีวิตอะจากที่เราไม่เคย
ครับ
ค่ะ
กินแล้วเรามากินมันก็มีช่วงเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
ครับ
แล้วอาจารย์กนิกาพูดว่าสามเดือนเราจะชิน
ครับ
ค่ะ
คนที่รอดถึงสามเดือนมีสักกี่เปอร์เซ็นต์นะอาจารย์ครับ <laughs> ไม่ใช่ว่ารอดตายไม่ตายนะหมายความว่ายอมทำครบสามเดือนแล้วแล้วก็ในที่สุดก็ชินกับมันได้ไม่ไม่ปวดท้องไม่ปวดหัวอะไรพวกนี้
เข้า เออ
ค่ะก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่
อ๋อโอเค
อ๋อ
ที่เขาที่เขาอดทนเพราะเขามีภาระที่จะต้องรับผิดชอบ
ก็ยังดี
ครับ
ในวันข้างหน้าเขา
อ๋อมี motivation
เขาเขาตายไม่ได้ค่ะเพราะเขายังมีลูกมีพ่อมีแม่ที่ต้อง
มีแรงจูงใจอือฮึ
ครับ
ดูแลนะคะมีลูกน้องมีโรงงาน
อือฮึ
อา
มีโรงแรมที่เขาต้องรับผิดชอบมีคนไข้คนหนึ่งอะค่ะที่เขาติดเชื้อมานานแล้วนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวพรรณและเรื่องสุขภาพนะคะที่ทำให้คุณภาพชีวิตเขาแย่ลงทุกวัน
ครับ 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 ครับ
นะคะต่อมาเขาเริ่มใช้อาหารเสริมนะคะของอาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยนะคะเขาสิ่งที่เขารู้สึกอย่างแรกเลยก็คือเรื่องผิวพรรณก่อนเลยค่ะเขาโทรบอกว่าห้ามใจไม่ไหวแล้วขอโทรมาบอกอาจารย์หน่อยว่าสิ่งแรกที่คนทักทายเข้ามาว่าไปทำอะไรมาทำไมผิวพรรณเปล่งปลั่ง
อืม ครับ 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 อืม
นะคะ
ออร่าออร่า
อาๆ
ออร่าค่ะประมาณนั้นคือไปทำอะไรมาไปกินอะไรบอกมาซะดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยเล่าว่าไปทานอาหารเสริมมา
ๆ ครับ นี่คือแรงจูงใจในการมีชีวิตอยู่นะอาจารย์ มีคนชื่นชมไง
ค่ะ
เออ เราถ้าเป็นเราในขณะที่เราเจ็บป่วยกำลังใจเราก็หมด
ค่ะ
ผิวพรรณเราก็หมองคล้ำหน้าเราก็หมอง
ค่ะ
วันหนึ่งเรากินอาหารเสริมของอาจารย์พิเชษฐ์
ค่ะ
กินแล้วรู้สึกผิวพรรณดีคนทัก อาจารย์กานิกาต้องให้แรงจูงใจกับผู้ป่วยในการกินยาด้วยไหมครับ
ค่ะแรงจูงใจนี่สำคัญมาก
ครับ
แรงจูงใจแล้วก็กำลังใจสำคัญมาก
อาจารย์ให้ยังไงครับ
ค่ะก็อันดับแรกต้องถามเขาก่อนว่าทุกวันนี้คือคือเราจะเริ่มค้นหาปัญหาเขาก่อนเนาะคิดว่าตัวเองอยากมีชีวิตอยู่ไหมก่อนเขาว่าเขา
ครับ อา
เออจริงๆ motivation นี่สำคัญนะ
เขา ใช่ไหม ต้องต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนบ้างก็บอกว่าก็ไม่อยากอยู่แล้วล่ะไม่รู้จะอยู่ไปทำไม
เป็นภาระลูกหลาน
ไม่ สามีก็ตายไปละ
อา
ก็จากเอสนะคะ
เออเออ
ลูกก็ตายไปทีละคนละคนหมดละ
โอ้โฮ
ชาวบ้านพ่อแม่อะไรก็รังเกียจก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไง
เออ
อ่าก็คิดฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะสร้างแรงจูงใจให้เขาโดยการเสริมแรงบวกให้นะคะส่วนบางคนที่เขาบอกว่าอุ้ยอยากอยู่เพราะว่ายังไงก็ตายไม่ได้ลูกก็ยังเล็กอยู่
อืม
เขานึกถึงภาระ
นะคะ ค่ะแล้วก็พ่อแม่หรือไม่ก็ภาระด้านด้านธุรกิจนะคะอาจารย์เราก็ให้แรงเสริมไปนะคะว่าชีวิตของเรายังมีค่านะคะมีค่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีใครเหลืออยู่แล้วในครอบครัวแต่คุณยังมีค่าต่อคนไข้คนอื่นๆนะ
อืม
ถ้าคุณตั้งใจที่จะรับการรักษาตั้งใจรับทานยานะคะพอคุณสุขภาพแข็งแรงคุณสามารถเอาประสบการณ์ที่ดีไปให้คำแนะนำให้กำลังใจแก่คนไข้คนอื่นๆได้
ครับ อืม
นะคะนอกจากนั้นเราก็ยังมีนวัตกรรมนะคะจากการทำวิทยานิพนธ์นอกจากเรื่องนาฬิกาปลุกเรื่องการตรงต่อเวลาการเสริมกำลังใจแล้วนะคะเราก็มีตลับยาค่ะอาจารย์ตลับ
ครับ ครับ อา
อืม
ยาที่ต้องให้ยา ต้องมีการจัดยาไว้เลยตื่นมาปุ๊บจัดยาเลยสองเวลาเช้าเย็นนะคะตลับยาอาจจะเป็นชั้นนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันการลืมทานยาคือบางคนเนี่ยอาจจะเอ๊ะทานหรือยังนะไม่แน่ใจพอไปดูซองยามันก็ปนกันอยู่ในนั้นนะเลยไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าในตลับยาถ้ายามันยังอยู่แสดงว่าไม่ได้กินไปใช่ไหมไม่
ครับ ไม่รู้กินหรือเปล่า อ๋
อ่า
ทาน
อ
ค่ะประมาณนี้นะคะตลับยานอกนั้นพอพอพอทานยาเสร็จเซ็นชื่อด้วยค่ะ
ครับ โอ้โฮ
อืม
อ่าขนาดนั้นเลยกำกับมีตารางประจำเดือนเลยนะคะคือทำทุกวิถีทางที่ทำให้เขาไม่ลืมทานยาเลย
กำกับ ครับ ครับ
นะคะ
นี่ถ้าเกิดอาจารย์เอา ไอ ที เข้าไปช่วยด้วย หรือว่าเอาไอ้ mobile phone เข้าไปช่วยได้นะคะ
ค่ะ
มันมีตัว reminder นะอาจารย์
ค่ะ
เออ ๆ ๆ
<laughs> ในเครื่องเนี่ยมันมีแอปพลิเคชัน reminder
ค่ะ
อาจารย์สามารถตั้งเวลาให้เขาได้เลยกริ๊งพอเขาเปิดดูกิน
อืม
ค่ะ
ยาซะ
ค่ะ
จะจะมี reminder อยู่ พอดีสิ่งนั้นไม่อยู่ในวิจัยอาจารย์ใช่ไหมคะ
ค่ะก็พอดีมีคนไข้บางคนใช้ค่ะคือเขาใช้มือเขาใช้มือถือปลุกนะคะ
อ่าเนี่ยอาจารย์ต้องเอาไปเติม ใช่
ทีนี้คนไข้บางคน
มือถือเนี่ยมันมีตัว reminder
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาตั้งนาฬิกาในในมือถือนะคะแล้วแล้วบางคนที่จะตั้งใจมากพอเขาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่าบางทีขับมอเตอร์ไซค์อยู่นะคะมือถือปลุกปุ๊บฝนก็ตกนะคะจอดข้างทางใต้ต้นไม้ทานยาทันที
ค่ะ
โอ้โฮ
ขนาดนั้นนะคะ
ดีมากค่ะ เพราะว่าแม้แต่หนึ่งนาทีมันก็ได้มาเป็นร้อยเป็นพันตัว
ค่ะ
อืม
เขาบอกค่ะเขาบอกว่ามันคุ้มกว่าในการที่เราจะเลยไปอีกสักนิดหน่อยแต่มันไม่คุ้มกับการที่เชื้อโรคมันเพิ่มขึ้นแล้วเรามา
ชื่นชม ครับ
อืม
ป่วยมาดื้อยานะคะ
อืมๆ ๆ
อืม
ฟังอาจารย์กนิกาพูดแล้วเนี่ยคิดถึงเรื่องที่ทางด้านนักจิตวิทยาเขาบอกว่า
ครับ
คนเราถ้าคิดจะฆ่าตัวตายเนี่ยมันต้องขาดสามอย่างพร้อมกัน แต่ถ้าเกิดเหลือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมักจะไม่ฆ่า
ครับ สาม อย่างที่ว่ามีอะไรครับอาจารย์
ขาดรักขาดเพื่อนขาดหวัง
โอ้โฮ
อืม
ใช่ไหมครับ
ขาดรัก ขาดเพื่อน ขาดหวัง
อ่าซึ่งจริง ๆ แล้วหลายคนที่อาจารย์กนิกาพูดเนี่ยเขาขาดรักและขาดเพื่อนละคือหมายความว่าไม่มีใครรักเขาละทุกคนรังเกียจเดียดฉันไม่มีใครยอมเป็นเพื่อนเพื่อนบ้านก็ไล่
ครับ
จนกระทั่งเขาไม่มีความหวังนะ
อืม
แต่อาจารย์กนิกาไปใส่ความหวังให้กับเขา
ครับ
ลูกไม่อยู่แล้วผัวไม่อยู่เมียไม่อยู่ พ่อแม่ไม่อยู่อะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวคุณยังมีอ่ะ
อืม
ตัวคุณยังมีอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณยัง
ครับ
ค่ะ
มีความหวังอ่ะ
ครับ
คุณยังจะทำนู่นทำนี่ทำนี่ได้ เพราะฉะนั้นทำให้สามอย่างไม่ขาดพร้อมกัน
อืม
คือคนเราเนี่ยถ้าขาดสามอย่างพร้อมกันเนี่ยโอกาสสูงมากในการจะฆ่าตัวตาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดมองหาผิดหวังจากความรัก
ครับ
หาคนรักไม่ได้อ่ะขาดไปหนึ่งอย่าง
ครับ
ถ้าไปหาเพื่อนเพื่อนปลอบโอเคมีเพื่อนไม่ตายละ
ครับ
แต่ไปหาเพื่อนสมน้ำหน้ามึงอ่าอันนี้ไม่มีเพื่อนแล้วนะแต่ทีนี้อยู่ที่ตัวเราเองละว่าเราเนี่ยจะมีความหวังไหม
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้มันก็จะไปประสานกับไอ้ตัว Q ของชีวิตอันหนึ่งละอาจจะมี อี คิว เอ คิว ไอ คิว อะไรก็แล้วแต่
ครับ
Q เนี่ยคือ เอส คิว
คือ
Spiritual Quotient การเห็นคุณค่าของตัวเอง
อืม
อ๋อ
เพราะมนุษย์เราเนี่ยบางคนชอบพูดบอก เออ ถ้าเกิดฉันออกจากบริษัท Asian Life เนี่ย มันจะมีผลอะไรกับบริษัทไม่ได้ฉันว่าไม่มีผลหรอกฉันอยู่ก็อย่างนั้น ฉันไปก็อย่างนั้น พวกนี้ เอส คิว ต่ำ
อืม
นะฮะฝรั่งถึงสอนไง
ครับ
ว่าให้เราต้องคิดว่า I can make a difference
อืม
ถ้ามีฉันเนี่ยบริษัทต้องไม่เหมือนเดิม
อืม
อืม
ใช่ไหมคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะพูดบอกอย่างคนอย่างฉันตายเนี่ย
ครับ
จะมีคนร้องไห้สักกี่คน จะร้องสักกี่วันฉันว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ลืมฉัน พวกนี้ เอส คิว ต่ำนะ
ของผมอะต่ำ
จริงอะ <laughs> ไม่ได้นะเซน
เหรอครับ
คนเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง
ซึ่งสิ่งนี้ก็สามารถที่จะมอบไปให้กับตัวของผู้ป่วยได้ด้วย
ค่ะ อย่างยิ่งสำคัญอันดับแรกเลยก็ขออนุญาตเล่าประสบการณ์เคสหนึ่งที่เข้ากับที่อาจารย์ได้ยกตัวอย่างนะคะ
ครับ ครับ
มีคนไข้เคสหนึ่งที่มีอาการหนักมาก หนักมากจนหมดหวังในชีวิตละไม่สู้ละไม่ยอมทานยาทาน
ไม่เอาแล้ว
นะจะจะหมดสามอย่างแล้วนะไร้
ข้าว ค่ะ
อาๆ
รักไร้เพื่อนไร้หวังนะ
ค่ะ
ๆไม่เหลืออะไรแล้ว
อ่า ไม่ทานข้าวทานยาทานน้ำอะไรทั้งสิ้นคือรอลมหายใจสุดท้ายนะคะ
โอ้โฮ
อ่าฮะ
จนสุดท้ายหมอที่รักษาก็บอกว่าคนไข้ก็คงจะหมดหวังแล้วล่ะ บอกให้ญาตินำคนไข้กลับบ้าน
ครับ
ก็คือถามถามกันตรงๆว่าจะให้ตายที่โรงพยาบาลหรือตายที่บ้านอ่า
ตายที่บ้าน
โอ้โฮ
ถ้าตายที่บ้านก็รีบเอาไปเดี๋ยวจะไม่ทันเพราะตอนนี้วัดความดันไม่ได้ละ
ครับ ครับ อา
อ่าฮะ
นะคะ เสร็จแล้วก็ญาติเขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าผมขอมอบชีวิตลูกผมให้อาจารย์กนิกาเป็นผู้ตัดสิน
หือ
เพราะว่าอาจารย์ศึกษาเรื่องโรคเอดส์แล้วลูกเขา
ค่ะ
ครับ
เป็นโรคเอดส์เขาก็เลยต้องบอกอาจารย์กนิกาช่วยดูลูกผมด้วย
ครับ อา
ค่ะ คือเขาก็เล่าว่าเขามีลูกอยู่เจ็ดคนนะคะ ผู้หญิงสองผู้ชายห้า ในห้านี่เป็นเอดส์หมดนะคะ
ฮะ
และตายไปสี่แล้ว เหลือคนนี้คนสุดท้าย
โอ้โฮ
มันเป็นยังไงเป็นได้ทั้งครอบครัวเนี่ยเขาบอกสาเหตุที่มาหน่อยสิ
นั่นน่ะสิ อาจารย์
ซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงที่โรคเอดส์ยังยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก
นะ
ทำให้คนยังไม่ได้ระวังตัว ก็มีการอาจจะเที่ยวหญิงบริการ
อืม
ครับ
นะคะ หรือว่ามีเซ็กส์โดยไม่ได้ป้องกันอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพฤติกรรมนี่น่าจะเที่ยวผู้หญิงทั้งบ้าน
ก็อาจจะพี่ชวนน้องไปด้วยกัน
ลูกชายถึงเป็นหมด เอ่อพี่ชวนน้องไป
เพื่อนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ
อา
ทีนี้คุณพ่อก็เล่าว่าลูกสี่คนนี้อาการดีกว่านี้อีกนะ มันก็ยังตายเลย เพราะฉะนั้นคนนี้ผมก็ทำใจไว้ละ
ครับ
แต่ว่าเห็นว่าอาจารย์ไปเรียนเมืองนอกเมืองนามาเผื่อจะมีความรู้ช่วยลูกผมนะครับ
ครับ
ก็อาจารย์ก็ตัดสินกันแล้วกันนะคะ ดิฉันเองก็เลยคิดขึ้นว่าคนไข้คนนี้อายุเพียงสามสิบแปดปีนะคะ อายุยังไม่มาก แล้วเขายังต้องดูแลครอบครัว ครอบครัวเขาเองเนี่ยมีสมาชิกอยู่แปดคนที่เขาต้องเลี้ยงดู
อื้อฮือ
อื
ครับ
นะสมาแล้วก็มีลูกน้องในโรงงานอีก
ม เป็นกำลังสำคัญใช่ไหมเนี่ยอ่าฮะอ่าฮะ
ยี่สิบสองคนนะคะอีกยี่สิบสอง คนลูกน้องในโรงงานนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันจึงสร้างแรงจูงใจให้เขา
ครับ
คือตัวเขาเองไม่ยอมไม่ไม่สู้แล้วนะคะ
อือ ๆ ๆ
สุดท้าย
อาจารย์ต้องใส่หวังให้เขาละ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ดิฉันก็บอกว่าถ้าหากว่าคุณต้องตายไปหรือจากไปเนี่ย คุณต้องคิดถึงซิว่าพ่อแม่หลานแล้วก็เราก็นับญาติเขาทั้งหมดที่เขาเล่าให้ฟังนะคะแล้วลูกน้องผมล่ะจะทำ
ครับ
อืม
ยังไง
อืม
อืม
อืมเขาก็คิดอยู่สักพักหนึ่งแล้วเราก็พยายามจะเสริมตรงนี้เข้าไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
นะนอกจากนั้นนะอาอาจารย์ได้ศึกษาถ้าผลการศึกษาของอาจารย์เองเนี่ยนะได้ผลดีแล้วผมหายวันหายคืนเนี่ยนะผมก็เป็นกุศลด้วยนะอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็บอกงั้นก็ได้ครับอะไรเงี้ย
อืม
อื
<chuckles>
เขาก็เริ่มสู้ขึ้นมาเนาะ
ม
ครับ
เริ่มทานน้ำทานยาอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ก็
อืม
ทำมาหากินขับรถปลอเลยค่ะนะคะ
อืม
อ๋อ
สามารถดำรงชีวิตแล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวและลูกน้อง
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะเราชอบพูดว่าเป็นเอดส์ตายแน่ๆใช่เราไม่ได้เถียงเป็นเอดส์ตายแน่ๆ
ครับ ครับ
แต่จังหวะเวลาของการฟักตัวหรือการดูแลรักษาตัวเอง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการกินหยุกกินยากินอาหารเสริมรดน้ำมนต์สมาธิเนี่ยบางคนอยู่เป็นสิบปีนะแต่บางคนมีความรู้สึกว่าพอรู้ว่าเป็นปั๊บนึกว่าจะตายปีหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ค่ะ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ
ครับ
อืม
ว่าเขาจะสู้หรือไม่สู้นะคะ
แล้วรายนี้รายนี้ก็พบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้น
อ๋อคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้ว
อืม
ในระยะ
ก็
สองสาม
ค่ะ
อาทิตย์ที่ผ่านมา
อาเหรอครับ
ค่ะ ก็คือช่วงหลังนี้ก็เมื่อเมื่อได้มารู้จักอาจารย์พิเชษฐ์นะคะก็ได้แนะนำ
ครับๆครับ
อาหารเสริมให้เขาลองดูเนาะ
ครับ
เขาก็มีปัญหาที่ว่าน้ำหนักน้อยตลอดค่ะอาจารย์
อา
อืม
น้ำหนักก็คือตอนที่ช่วงที่เป็นมากที่สุดน้ำหนักแค่สามสิบหกเนาะ
ๆ ครับ
หนังหุ้มกระดูกต้องใช้คำว่าหนังหุ้มกระดูกถ้าเกิดสามสิบกว่าเนี่ยหนังหุ้มกระดูกแน่นอน
ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ค่ะก็เขาเขายังแซวตัวเขาเองว่าถ้าลมพัดมาแรงๆนี่เขาก็ต้องปลิวไปตามลมเลย
กระเด็น
ก็ประมาณนั้นเลยนะคะ
<chuckles> ครับ
ทีนี้ อ่า ก็พอปรึกษาอาจารย์พิเชษฐ์ก็ได้แนะนำอาหารเสริมนะคะ
อือๆ
หลังจากนั้นเขาก็เขาบอกแปลกใจมาก น้ำหนักเขาขึ้น
ครับ
เร็วมากนะคะ
อืมอืม
อ่า ภายใน ภายในสามอาทิตย์น้ำหนักเขาขึ้นสองกิโลกว่านะคะ
ครับ
ก็แสดงว่า
แล้ว
ที เอส สิบเจ็ด ของอาจารย์เข้าไปทำงานละ
อา
ครับ
อา
เข้าไปเป่าบูดให้เม็ดเลือดขาว
จัดการละ
รู้จักป้องกันตัวเองและจัดการ
อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันต้องยืนยันตรงนี้นะคะว่าเขาไม่ได้หยุดยาต้านไวรัสใช่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนค่ะยาต้านไวรัสจะต้องทานตรงเวลาตามที่
ครับ
อ่า
เราแนะนำ
คุณผู้ชมขาถ้าเราพูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรก็ตามนะคะขอย้ำขอเน้นแล้วเน้นอีกไม่ใช่ยา
ครับ
อืม
ดังนั้นถ้าหมอสั่งยาอะไรมา กรุณารับประทานยานั้นตามที่หมอสั่ง
ครับ
อย่าคิดว่าเมื่อได้รับประทานอาหารเสริมแล้วจะหยุดยาอาจารย์เสรีรับประทานบิมของอาจารย์พิเชษฐ์แต่อาจารย์เสรีก็ไม่เคยเลิกยาเบาหวานที่คุณหมอสั่งมาแต่ไม่ได้โฆษณานะคะไม่ว่าจะเป็นกลูโคฟาดไม่ว่าจะเป็นอมริลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่หมอเขาสั่งให้กินเนี่ยอาจารย์เสรีก็กินค่ะ